ขอเชิญผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่สามนะคะท่านแรกแถวที่หกถึงสิบเก้าในเที่ยวบิน เอ ที สามห้าหกสี่ซึ่งจะออกเดินทางไปร้อยเอ็ดแล้วก็เดินทางออกหมายเลขห้าสิบเอ็ดค่ะ And this time we would like to invite passenger in zone three to take seated in row.
ในช่วงเที่ยงวันผมอยู่บนท้องฟ้ากับการเดินทางเข้าสู่ภาคอีสานของประเทศไทย คงจะได้เวลาแล้วที่ผมจะทำความรู้จักกับภาคอีสานให้มากขึ้น ใน Trip ที่ผมจะบินมุ่งสู่จังหวัดร้อยเอ็ด หรือบ้านเราเรียกง่ายๆว่า แอล เอ
ครับจะเช่ารถยนต์ จะเช่ารถยนต์นะฮะ
นี่คันนี้เลยครับผม
อ๋อครับ
เติมเก้าหนึ่งนะคุณหนูลุงเติมน้ำมันให้เต็มแล้ว
อ๋อครับผม
เวลาคืนก็จอดข้างบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วกุญแจไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางเข้ามายังจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเมื่อเช่ารถที่สนามบินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอตรงเข้าเมืองไปดูลาดเลาก่อนสักหน่อย และเมื่อเข้ามายังตัวเมืองก็ต้องสะดุดตากับหอคอยสีทอง ซึ่งมีชื่อเต็มๆว่าหอโหวดร้อยเอ็ด เป็นจุดแรกที่ผมแวะซื้อบัตรเพื่อขึ้นไปยังยอดของหอคอย สำหรับการดูผังของเมืองแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้คงจะให้อารมณ์คล้ายกับโตเกียวทาวเวอร์เลยก็ว่าได้ นั่นเป็นความรู้สึกแรกของผมสำหรับคนที่เคยขึ้นยอดโตเกียวทาวเวอร์มาแล้ว จุดที่ได้มองออกไปผ่านยอดของหอโหวดก็ทำให้ผมเห็นสวนและบึงข้างๆตึก ซึ่งถ้าดูให้ดีก็น่าจะเป็นบึงพลาญชัยที่หลายๆคนเคยพูดถึง เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผมเดินเล่นบนสกายวอล์กของหอโหวดและก็คิดในใจว่าอยากจะลงไปยังบึงพลาญชัยเป็นจุดต่อไป และก็ได้เวลาที่จะลงไปยังบึงพลาญชัย กับบึงขนาดใหญ่ที่ถูกขุดด้วยมือ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในใจกลางเมืองร้อยเอ็ด ที่ดูจะมีผู้คนถีบเรือเป็ดอยู่ณขณะนี้ ผมรู้สึกว่าความทรงจำที่เกี่ยวกับภาคอีสานที่มีอยู่ทั้งหมดของผมนั้น ดูจะมีไม่มากเท่าที่ควร ลึกๆแล้วในใจผมก็คิดว่าถ้าได้ลองมาโรด Trip ในอีสานยาวๆสักครั้ง ก็น่าจะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากภาคเหนือและภาคใต้ที่เคยได้โรด Trip มา และผมก็ออกเดินทางมายังโบราณสถานปรางกู่ สถานที่เก่าแก่ที่ตั้งอยู่คู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด โบราณสถาน ศาสนสถานอารยธรรมขอมในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด คือจุดแวะพักระหว่างทางที่ผมมีเป้าหมายจะเดินทางไปยังทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งคงเป็นชื่อที่ผมเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเรียนประถม ครั้งจะเดินทางมายังจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว ก็ไม่รู้ทำไมผมถึงนึกถึงสถานที่แห่งนี้ก่อน และก็ได้เวลาที่ผมจะออกเดินทางไปยังทิศใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด
ลุงก็ตัดหญ้าอย่างนี้ทุกวันเลยฮะ
ก็ฝนตกไม่ได้ตัดเรามาตัด
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้มันมีน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อครับ นะครับเวลามาแถวร้อยเอ็ดเนี่ยเขาไปเที่ยวไหนกันนะฮะดีไม่เคยมาร้อยเอ็ดเลย
เนี่ยเขาไปสิเขาเออนี่ไปเส้นนี้แหละ
<laughs> อ๋อครับ
มันจะมีทางไป
อ๋อครับครับครับ
ในเส้นทางที่ได้ถามไถ่ชาวบ้าน ก็คงจะมีจุดที่ทำให้ผมต้องแวะเพิ่มขึ้น เพราะน่าจะยังมีเวลามากพอสำหรับเส้นทางที่เหลือในวันนี้ ผมเดินทางมาถึงยังวัดป่ากุง สถานที่ที่ไร้วี่แววของผู้คน แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงของนกตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะเสียงของนกยูงที่ผมต้องแปลกใจที่ได้เจอในวัด ความเงียบเชียบและบรรยากาศที่เหมือนหลุดเข้ามาในเมืองลับแล กับภาพสถานที่ที่ผมไม่เคยพบเห็นมาก่อนตรงหน้า ทำให้ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาในช่วงพระอาทิตย์ตก กับเจดีย์หินทรายขนาดใหญ่ภายภาคหน้า ที่หยุดให้ผมต้องสงบนิ่งเมื่อเดินทางมาพบเห็นเพียงลำพัง เป็นความรู้สึกประหลาดที่ผมไม่ได้เจอใครสักคนในสถานที่แห่งนี้เลย ความขลังของสถาปัตยกรรม พาผมหลุดเข้าไปในหนังล่าสมบัติบางเรื่องเป็นความรู้สึกที่ผมชอบที่สุดในการเดินทางที่ได้ลืมว่าตัวเองคือใคร และเปลี่ยนจุดสนใจมาเป็นภาพตรงหน้าที่ได้สะกดเราไว้
นี่ไม่มีคนเลยสักคนเดียว เงียบมาก คือมีผมอยู่คนเดียว มีนกยูงหลายๆตัวนะที่แบบ ร้องค่อนข้างดังเลยเรียกตัวผู้ตัวเมียแหละ
เป็นช่วงเวลาที่ดีก่อนที่ฝนจะเริ่มโปรยลงมา ในอากาศร้อนๆที่ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีพายุเข้าในค่ำคืนนี้
ป้าครับแถวนี้คุณพอมีที่พักอยู่มั่งไหมฮะ
เลยไฟแดงไปนะข้างธกสอยู่ซ้ายมือมันจะเป็นวัฒนาพรโปรเทค
อ๋อครับขอบคุณครับ
และผมก็ยังมุ่งตรงไปยังทุ่งกุลาร้องไห้ พลางหาที่พักระหว่างทางไปพร้อมๆกัน แสงอาทิตย์ถูกแทนที่ด้วยแสงจากหลอดไฟ กับช่วงเวลามื้อค่ำที่ผมเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองหิวขนาดนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ผมจะได้กินอาหารอีสานแท้ ไม่ว่าจะเป็นลาบหรือหม่ำที่หากินไม่ได้ง่ายๆในเมืองบ้านเรา กับรสชาติที่แซ่บสมกับเป็นอาหารอีสานแท้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมาถึงยังจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างแท้จริง
พี่ครับทุ่งกุลาร้องไห้นี่ไกลจากตรงนี้เยอะไหมครับ
จะไปทุ่งกุลาร้องไห้บ้านกู่กระสิงเนี่ยนะ
ครับที่มันเป็นใต้ๆของร้อยเอ็ดป่ะฮะ
มันจะมีทางบอกบ้านกู่กระสิงบ้านปากซ่องก็ลงไปตรงนั้นเลย
แถวนั้นมีที่นอนไหมฮะแบบว่า
มีรีสอร์ทมีอะไรอยู่ค่ะ
อ๋อไปดึกๆอย่างนี้เขาก็น่าจะยังเปิดอยู่เนาะ
มีค่ะมีอยู่
อ๋อ
ผมคิดว่าควรจะได้เวลาจริงจังกับการหาที่พักสักที เพราะดูเหมือนพายุกำลังก่อตัวอยู่ไม่ไกล และฟ้าก็น่าจะมืดเกินสำหรับการไปต่อในต่างจังหวัดที่ไม่ได้มีแสงไฟริมทางเหมือนกับตัวเมือง
ตรงตรงนี้ใกล้ทุ่งกุลาร้องไห้ยังครับ ใกล้ใกล้แล้วใช่ไหมฮะ พอดีผมขับรถมาจะมาทุ่งกุลาร้องไห้อะครับคิดว่ามีที่พักแต่ว่าเหมือน เหมือนไปแล้วมันไม่มีที่พักเงี้ยฮะ
ไปรีสอร์ทการเด้ง
กลับไปทางนี้เหรอฮะ
แม่
อัน
เรียกบัวนี่การเด้งใกล้ๆ
ครับอันนี้อันนี้คือฝั่งนี้คือทุ่งกุลาร้องไห้ป่ะฮะ
แม่น
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดจะหารีสอร์ทนี่ต้องกลับไปทางนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ เมืองบัวโฮมสเตย์สวนสวย ห้องพัก วี ไอ พี ลองดูนะ โอ้ ตกหนักมาก เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วดูทาง ใช่หรือเปล่าเนี่ย ยินดีต้อนรับเมืองบัวการ์เด้นน่าจะรอด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าว่ากันตามป้ายริมทาง สถานที่แห่งนี้น่าจะพอหาที่นอนได้ในค่ำคืนนี้ แต่ในช่วงเวลานี้ก็คงได้ยินแต่เสียงฟ้าร้อง
อ๋อสวัสดีครับ
มีอะไรไหมพี่
คือพอดีเห็นมีป้ายที่พักอยู่อะครับก็เลย
โอ้พี่ใกล้ชิดนะ
นะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีติดฝนนะฮะก็เลยว่าจะมาดูว่ามีที่พักอะไรไหม
มีครับมีครับ
อ๋อครับครับ
โอ้
<laughs>
แม่ผมถ้าแม่ผมรู้ ตกใจเลย
อ๋อแม่รู้จักด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมโทรบอกแม่ให้
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมพี่อยากให้เขารู้ไหมครับ
ครับ
โอ้ยไม่น่าเลยผมติดตามเพลงพี่เลย ผมไม่ใช่คนไทยด้วย
<laughs> อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นเป็นคนอะไรครับ
คนกัมพูชาครับเดี๋ยวพี่อยู่นี่ก็ได้ผมไปปิดประตูแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ โอเค เออ จบ ฮะ เออช่างมันเถอะ ทำไม หลบฝนเหรอ อยู่ไหม ไม่มีอะไรกินหรอกถามไม่งั้นแหละ แง่ <laughs> นี่ไงเล่นแล้วก็เล่นเยอะไง เล่นแล้วก็เล่นเยอะไง ผมอยากไปทุ่งกุลาร้องไห้ฮะก็เลยขับรถมา จนมันมืดอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบฝนมันตกแล้วก็แบบงงอะฮะแบบว่าจะนอนไหน
ครับมาจากสุรินทร์ใช่ครับมันจะ
คือผมขับไปแล้วผมไปเจอทางดินอะแล้วผมก็เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาตอนเช้าๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแย่
<laughs> ครับไปด้านหน้าจะเป็นบึงทะเลสาบเขาเรียกบึงใช่ครับบึงทะเลสาบ
ใช่ บึงทะเลสาบอะ
ผมตื่นขึ้นที่เมืองบัวการ์เด้น ณ จังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่ผมเพิ่งเคยได้ทำความรู้จักเมื่อค่ำคืน กับพายุที่นำพาให้ผมได้มาพักในสถานที่แห่งนี้
ไปก่อนครับไทเกอร์ต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปนู่นนะโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และในเช้าวันนี้ผมก็มาถึงยังบริเวณของทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่มากที่สุดในภาคอีสาน และมีอาณาเขตครอบคลุมถึง ห้า จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์ ยโสธร มหาสารคาม บุรีรัมย์ และจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีพื้นที่กว้างประมาณ สอง ล้านไร่ ที่ในปัจจุบันชาวบ้านใช้ในการทำเกษตรกรรม จนกลายเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน หรือบางจุดก็ใช้เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ จนในพื้นที่เริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ ต่างจากเรื่องเล่าในอดีต ที่เล่ากันว่าพวกกุลาที่เป็นพวกเดินทางค้ายาระหว่างเมืองต่างๆ ในสมัยโบราณ พวกกุลาได้ชื่อว่ามีความเข้มแข็งและอดทนเป็นอย่างมาก แต่เมื่อพวกเขาได้เดินทางมาถึงยังทุ่งแห่งนี้ ก็ต้องพบกับความทุกข์จนถึงต้องร้องไห้ออกมา เพราะตลอดทุ่งไม่มีน้ำหรือต้นไม้ใหญ่เลย และช่วงแล้งดินก็แห้งแตกเป็นระแหง จนเป็นที่มาในชื่อของทุ่งกุลาร้องไห้ในทุกวันนี้ คงจะหายข้องใจสำหรับผมที่ได้ยินชื่อทุ่งกุลาร้องไห้มาตั้งแต่เด็ก ที่ในวันนี้ได้มายืนอยู่ในพื้นที่ของทุ่งสักครั้ง ถึงแม้จะมาในช่วงฤดูแล้งของบ้านเรา แต่ก็ยังแอบพบสีเขียวอยู่ในตลอดเส้นทาง และเมื่อเดินทางมาถึงยังทุ่งกุลาร้องไห้ในฟากฝั่งของร้อยเอ็ดแล้ว ไม่ห่างออกไปก็คงจะได้พบกับวัดกู่พระโกนา อีกหนึ่งโบราณสถานที่อยู่คู่กับชาวร้อยเอ็ด ปรางกู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด โบราณสถานศิลปะขอมที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นจุดที่ชาวบ้านพูดแนะนำอยู่หลายคนเมื่อผมเดินทางมาถึงยังทุ่งกุลาร้องไห้ ผมรู้สึกว่าสถานที่ในภาคอีสานนั้น ดูจะหาแหล่งโบราณสถานได้ง่ายกว่าที่คิดไว้ ถ้าเทียบกับภาคอื่นๆในบ้านเรา จากการเดินทางเข้าสู่ร้อยเอ็ดในวันที่สอง ก็ทำให้ผมได้พบว่าในร้อยเอ็ดนั้น มีทั้งสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่น่าประทับใจและสถาปัตยกรรมโบราณที่ยังอยู่คู่กับชาวบ้านมาในทุกวัน และก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยใน Trip นี้ กับการได้กินลาบยโสในฝีมือคนยโส ซึ่งเป็นมื้อสายที่อยู่ในเขตรอยต่อของจังหวัดร้อยเอ็ดและยโสธร เป็นช่วงเวลาที่ผมอยากจะพักสมองและหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวจากชาวบ้านอีกสักหน่อย
ของแท้เลยอ่ะเนี่ย
ผมบอก
อร่อยอร่อยไม่ขมเกินไม่ขมเกิน ต้องมากินถึงยโสไงลาบยโสอ่ะ
แล้วเรามาจากไหนกัน
มาจากชลบุรีครับ
เราขึ้นไปตรงนี้นะ ตรงที่ตัวคางคกนี่แหละหนูเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปตัวคางคกนี่แหละอยู่ตรงคอเขานี่ตรงหัวเขาเนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างดู
ครับ ครับ อ๋อเดินขึ้นไปได้
แล้วหนูก็ไปถ่ายเอานะ นี่แหละ นี่แหละอยู่
อันนี้คือที่ยโสธรแล้วใช่ไหมฮะ
จ้ะนี่คือที่ยโสธร
และผมก็เดินทางมาถึงยังจังหวัดยโสธร ในย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า ซึ่งเป็นช่วงเวลาบ่ายประจำวันในภาคอีสาน ที่แดดอาจจะแรงจนผมต้องหาที่กำบัง จนผมได้มาสะดุดตากับคาเฟ่ที่มีชื่อว่าวาชิโอนทาว ที่ดูจะตั้งเด่นเป็นสง่าในย่านเมืองเก่าแห่งนี้ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ผมน่าจะได้พบพูดคุยกับผู้คนท้องถิ่น
แต่ก่อนย่านเนี้ยมันจะเป็นย่านแบบชุมชนหลักของคนยโส อันนี้ก็คือตึกที่แบบใครที่มายโสต้องมาถ่ายเขาเรียกกันว่าแบบตึกกำแพงแดง
อ่า อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะ
คือร้อยห้าสิบปีแล้ว
ใช่ คือร้อยห้าสิบปีบวกบวกอะประมาณเนี้ยที่เขาบอก
แล้วอันไหนที่เป็นไฮไลท์ของที่เนี่ย
ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตึกสีขาวค่ะ ตรงไปข้างหน้าตรงแยกเนี้ยตรงไปตรงหัวมุมมันจะเป็นตึก คือมันค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันมันยังสวยยังอะไรอยู่อย่างเงี้ยใช่
ครับ อ๋อ
ถ้าเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเหมือนชุมชนที่เขาอยู่พวกชุมชนบ้านท่าบ้านกลางก็คือใช้ชีวิตอยู่แถวเนี้ยก็
ครับ ครับ
เขาก็จะอยู่บ้านเก่ากันยังยังยังรักษาสภาพแบบค่อนข้างดีอยู่คือเมื่อก่อนชุมชนย่านเนี้ยเป็นเมืองเก่าแต่เงียบมากไม่มีอะไรเลยคือนักท่องเที่ยวก็น้อยมากที่จะมาคือส่วนใหญ่มาก็คือเหมือนเขาขับรถนั่งบนรถถ่ายรูปนั่งบนรถถ่ายรูปน้อยคนที่จะมาเดินชมเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ชาวบ้านแถวนี้ก็เหมือนไม่ได้อินกับการที่มีนักท่องเที่ยวมาหลังๆพอมาเริ่มมีร้านกาแฟปุ๊บก็เริ่มมีร้านค้านู่นนี่นั่นมาเข้ามาก็
ครับ อ่า อ่า อ่า
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนจากการที่แบบขับรถผ่านถ่ายรูปเริ่มเดิน
และผมก็เดินทางมายังจุดหมายสุดท้าย นั่นคือพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก ตามคำบอกเล่าของคุณป้าร้านลาบยโส ที่บอกกับผมว่าเราสามารถเข้าไปในตัวพญานาคและพญาคันคากได้ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดยโสธร ที่จะว่าไปก็คงจะเป็นเมืองรองที่ไม่ต่างจากร้อยเอ็ด แต่ก็ไม่เป็นรองทั้งในสไตล์ของสถานที่ท่องเที่ยว ที่ถึงแม้จะมีเวลาเดินทางมาแค่ สองสาม วัน ก็ยังเที่ยวควบมาได้ทั้งสองจังหวัดกับอาหารท้องถิ่นและคาเฟ่ชิคๆในราคาสบายกระเป๋าที่พาผมเพลินมาถึงณจุดนี้ ตำนานพญาคางคกและประเพณีบุญบั้งไฟอันโด่งดัง สถานที่แห่งนี้สอดแทรกตำนานเรื่องเล่าพื้นเมืองของชาวอีสาน โดยมีการบูชาพญาคางคกหรือเรียกอีกอย่างว่าพญาแถน จึงเกิดพิธีการบูชาพญาแถนโดยการใช้บั้งไฟ เป็นที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรอันโด่งดัง เรื่องเล่าในเมืองรองที่ไม่เป็นรองใคร กับเวลาเพียงแค่สองวันหนึ่งคืนก็เที่ยวควบมาสองจังหวัด ในวันนี้ผมคงจะได้เห็นภาพของภาคอีสานในทั้งมุมของคาเฟ่ชิคๆและอาหารพื้นเมืองที่สบายกระเป๋า นั่นคงจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าถ้าได้เดินทางมาสักครั้ง ผมคิดว่าการเดินทางเข้ามาในดินแดนแห่งอีสานนี้ คงจะเต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานที่คุ้นหูที่มักจะเคยได้ยินมาในเศษเสี้ยวของวัยเด็กแต่เมื่อครั้งได้ถึงวัยที่ติดปีก เรื่องราวที่เลือนลางนั้นก็ดูจะชัดเจนมากขึ้น จะว่าไปแล้วทั้งหมดนั้นก็คงจะเป็นภารกิจของชีวิตเรา ที่คงจะได้ไล่ตอบคำถามในวัยเด็กของตัวเองจนครบ เพื่อให้เราได้พบกับคำถามในระหว่างเส้นทาง ว่าเรื่องเล่าของเรานั้นจะเป็นเรื่องที่คุ้นหูจนใครสักคนออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งนั้นหรือเปล่า